ลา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 มีความสุข
จ้า
มีเมียสวยด้วย อะไร ในเรื่องนี่ ในเรื่องไง ในเรื่องคือหายไปเมื่อกี้เนี้ย เขา เป็นอะไรกันแล้ว นี่
จ้ะ
ปากซีดเลยนะ
มึงจูบกูมาหลายงานแล้วนะ
เออ
ฮะ
เออ
มันซื่นใจมากไหม
มันซื่นใจแต่ว่า แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
แต่คุ้ม
ผู้ชมบอกเอาอีกเอาอีก
เก่งเก่งเก่ง ยิ้มใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
โอ้ย
หยุด